เต่าถืกลอบครับพี่น้องสามตัว อ่าไปแล้วหนึ่งตัวปล่อยเพิ่นนะครับให้เพิ่นลงน้ำไป ไปลูกไป ให้ลบให้หลีกเด้ออย่าไปถือมองถือลอบเขาอีกเด้อ ไปลูกไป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  โชกโชกโชก ไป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  ตัวที่สองกำลังจะไปแล้วไปลูกไป ไปไปไปอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง ไปโชกโชกลูกโชกไปไป ลงน้ำเลยลงน้ำเลยไปใส่อีก ไปใส่หน่อยมันเนาะ <laughs> ไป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  จะกลับไปหมองเก่าบ่เนาะมันเนาะ ตัวที่สามก็เคลื่อนแล้วครับตัวที่สามไปแล้วไปแล้วยานี่น่ายา อย่าไปเฮ็ดเขา เออลงน้ำไป มาอย่างนอทางโคกนี่ไปลงไปทางน้ำมันลูกไป ไปไปไปลงน้ำไปเลยนี่นาอย่าไปเฮ็ดเขาลูก อย่าไปเฮ็ดเขา ให้เขาไปลงน้ำไป ไปลงน้ำไปเลยลงน้ำไปเลยไปลูกไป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  ฮะอยู่ดีมีแห้ง วิดปากซบปากกาเด้ออย่าไปถือมองถือเบิ่งดีๆอย่าไปถือลอบถือมองเขาอีก